กินน้ำบักนาวพี่น้อง น้ำบักนาว มันก็จะล้างจิตใจของเฮาได้เด้พี่น้อง คนเฮาดีชั่ว ตัวเฮานี่ย่อมรู้ น้ำบักนาวก็สามารถชำระล้างในสิ่งในจิตใจของเฮาได้คือกันเด้พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นยังว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้แต่สมัยก่อนเนาะพี่น้อง คนเฮาก็มาหยิบมาใช้มาจ่าย แล้วก็มา คือมาเฮ็ดใหม่ เพิ่นว่าผักกะเดาน่ะ หวาน ม้าโป่งเขา ผักกะเดาหวาน มันมีความหมายหลายอย่างเด้พี่น้อง ผักกะเดาหวานเนี่ย คือเฮาดัดแปลงเอานั่นบ่พี่น้อง ผู้เฒ่ามีเมียเด็กน้อย ก็คือโลกของเฮาเนี่ย เป็นโลกใหม่ บ่แม่นโลกเก่า ยุคของเฮาเนี่ย มันยุคของใหม่แล้ว บัดทีนี้ก็เลยมาคล้ายๆว่าซุมื้อนี่แหละพี่น้อง ซุมื้อนี่คือการกระทำของทุกคนในโลกเนี่ย คนเฮาเนี่ยน้อยนักน้อยหนาดอก สิถือเอาคุณงามความดีแต่สมัยของพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาใช้ มันบ่มีเด้ มันน้อยนักน้อยหนาเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้คนเฮา บางเทื่อบางที คือเงินเนาะพี่น้อง เงินก็คือเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเนี่ยไปได้ แต่ว่าที่จริงอะ เงินมันก็จำเป็นในหลักการของเฮาก็จริงอยู่พี่น้อง แต่ว่าคุณงามความดีในจิตในใจเฮา เฮาก็สิมาอีก เฮาก็สิกลับอยู่จั่งซี้ มันก็คล้ายเป็นเข็มนาฬิกาเนาะพี่น้อง คือนาฬิกาของเฮาเนี่ยสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ละมื้อละมื้อเปลี่ยนไปได้ แต่ว่าบ่สามารถออกจากวงเวียนได้ เพราะหยัง เพราะจิตใจของเฮาบ่สามารถที่ไปไสได้ มันก็วนไปเวียนมาอยู่แบบนี้ล่ะ ก็คือม้าโป่งเขาน่ะ สมัยตะกี้บ่มีมอเตอร์ไซค์เด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้มีมอเตอร์ไซค์ บ่ว่ามีมอเตอร์ไซค์ มีทุกอย่าง เฮ็ดเป็นทุกอย่าง โลกวิวัฒนาการไปไกลพี่น้อง แต่ว่าสิ่งใดสิระเบิดบัดนี้เนี่ย มันก็คือใจของเฮาสิระเบิด มันบ่แม่นแนวอื่นเด้พี่น้อง ใจของเฮานี่สามารถระเบิดได้ เพราะหยัง เพราะว่าคุณงามความดีในใจของเฮามันบ่มี เป็นหยังเฮาคือผิดศีลผิดธรรม เพราะว่าใจของเฮาเนี่ยบ่ได้ยึดในสิ่งนั้น สิ่งว่าอันนี้เป็นของของเฮา อันนี้เป็นของของเขา คือความอยากของคนเฮาซุมื้อเนี่ย อยากได้สิ่งนั้นมาครอบครอง สิ่งนี้มาครอบครอง แต่สุดท้ายแล้ว เฮากลับบ่มีหยังเลยพี่น้อง มันไปกลับตามพื้นเพของเฮาที่ทำมาเลย ทุกครั้ง ทุกอย่าง ทุกเวลา ทุกนาที ความคิด ความอ่านของเฮาเนี่ย มันบ่ได้เรื่องอื่นเด้พี่น้อง มันก็คือจิตใจของเฮา ที่เฮาสรรสร้างขึ้นมาทั้งนั้น คือบางเทื่อเฮาเข้ามาแสดงตัวตนเนี่ย เฮาเข้ามาเพื่อหยัง เพื่อเงิน ยายพาก็เข้ามาเพื่อเงิน แต่เงินเนี่ยก็จริงอยู่ มันเป็นปัจจัยแรกๆของเฮา คือการใช้ การกิน การอยู่พี่น้อง แต่ความเป็นจริงของเฮาล่ะ ข้างในล่ะ เฮามีสุขบ่ เฮาเฮ็ดไปแล้ว แล้วเฮาสิคิดหยังนำคนบ่ มันสิอยู่ในใจของเฮาอยู่ตลอดเวลา ว่าสิ่งใดควรบ่ควร มันสิอยู่ในหั้น วันข้างหน้าบ่แม่นเฮาเด้สิเห็นพี่น้อง ลูกหลานเฮาสิเห็น สิเห็น สิเห็น ลูกหลานหลนเหลนเฮา เฮาสิเป็นทวด เฮาสิเป็นย่าทวด เฮาสิเป็นทวด ทวด ทวดไปอีกพี่น้อง รูปภาพของเฮาก็ยังคือจารึกกับลูกกับหลานเฮาไว้อยู่ตลอดเวลาเด้พี่น้อง มันบ่ได้หนีหายไปไสเด้ มันสิอยู่นั่น เฮาเฮ็ดสิ่งใดไว้ ลูกหลานเฮานี่ก็สิเลียน เลียน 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 เลียนแบบไปนำเฮา เฮ็ดสิ่งใดไว้ สิ่งนั้นก็ย่อมกลับมาเด้พี่น้อง มันบ่ได้เป็นหยังเด้ มันก็คือจั่งเฮาขว้างอิหยังออกไป แต่ว่าสิ่งนั้นมันก็กลับมาหาเฮาบ่ช้าก็เร็วเด้พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง คือเพิ่นตรัสไว้แต่สมัยโบราณละว่า เฮ็ดจั่งใดได้แบบนั้น คิดจั่งใดก็ได้แบบนั้น คือยายพาเว้าแบ่งปันตลอดเวลา ว่าบางคนก็บ่มักสิ่งที่ยายพานี่เว้าแบ่งปัน เพราะหยังติ คือมันบ่ได้เข้าจริตของเขาเจ้า เขาเจ้าอยากให้เฮาหวือหวา อยากให้เฮาเต้นรำ อยากให้เฮาโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกาย มีอิหยังโชว์ออกมา สิ่งนั้นล่ะสิมีค่าต่อมวลมนุษย์ แต่ว่ามันบางคนมันบ่ได้เป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง บางคนบ่ได้คิดแบบนั้น บางคนคิดว่า โอ๊ย มันคือเป็นแบบนี้ มันคือเป็น มันสิมีสองคนพี่น้อง สองพวกสองทาง มันมีสองด้านทุกๆคน ทุกๆหม่องทุกเวลา แล้วทุกสถานการณ์พร้อมพี่น้อง มันมีทุกยุคทุกสมัย คนดีก็มากับคนเลว เห็ดละโงกมันก็มากับเห็ดละงากพี่น้อง มันบ่ได้หนีเกินไกลเด้